ตรงนี้ด้วย หมดยัง เดินไปได้เดินผ่านไปได้ก่อนหรือเปล่า อ๋อคิดเอาละ ก็อย่างนี้ไง เนี่ย easy แล้วก็บล็อกเหยียบที่เหยียบแล้วหายไป ไหนเรามาดูซิอันไหนได้เงินเยอะๆไหม ปิดอันนี้ร้อยห้า เยอะสุดเลยแหละ ร้อยห้าห้า ชนะ อุ้ย ดีดีดี คุณได้กดอ๋อ อันนี้อีกนาน มันง่ายมาก มุย โอ้ได้มาหกสิบแปดมีใครเล่นอีกเนาะ ไปเล่นคนละเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนละ เหยียบ อีกตีนึง อีกทีนึง โอ้ตัง โอ้ยออกก่อนอ่ะ สามเก้า สี่สิบเก้า โอ้ สี่ร้อยสิบหก โอ้ แล้วเอา เอ๊ะอุ้ย ยากยากยากอยู่ยากอยู่ ปิ้ว เย้ <laughs> มาตัวฟาร์มเงินยอดเยี่ยม อุ้ย ฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ โอเค ไป อุ้ย เอ็ดวิ สี่วิ อืม อ่ะฮะ อุ้ย ห้ากว่าโอเค นี่แหละดี เยี่ยม อันนี้โอ้ เดี๋ยวนะ ง่ายมาก แต่อันนี้จะง่ายกว่า ครับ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  แล้วตรงนี้ น่าจะยากอยู่ ว่าทำไมเนี่ย เอ๊ะไป เออ เออ อู้มีคนเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวก็เลยก็เลย yes เฮ้ยบัก บักจ้ะ ทีนี้เราก็ฟาร์มไปชิวๆ มีสองพันแล้ว อืมสี่วิ อือฮึ อือฮึ อ่าเยี่ยม มากลับมาที่ obby เรา อุ้ยผมว่าฟาร์มจนกว่าเขาจะออกเลย ฟาร์มจนกว่าเขาจะออกเลยดีกว่า เราก็ได้เงินเพิ่มมาทีละเรื่อยๆ ไป อุ้ยห้าวิเอง แล้วก็เลยก็ yes โอ้ยอีกแล้วไตบักไตบัก อีกนานอยู่เลย จ้า ไปทางนี้ไปทางนี้ปั๊บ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  หืม เปิดได้เปิดเข้าได้แค่ทางนี้แค่ มาเล่นฝั่งนี้กัน อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะเยี่ยมเยี่ยม เว้ยนี่ง่ายกว่าอีก อือฮึ ได้ไหม อ่าฮะ อ่าทีนี้เราจะเอาด้านขวาอีกขวาเออ หาไป แขนเยะ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอ้จึ๊บจึ๊บอาวาจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อุ้ยอีกนิดเดียว อุ้ยหนึ่งวิ เย้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย ฮะ ปึ๊บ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  อันนี้มาฮะ no โอ้ โอ้ยอันนี้ดีกว่าอีกห้าร้อย มาดิครับ ปาดคนอันนี้ให้เก้าร้อย ไป ไม่มีจับเวลาด้วย เฮ้ย มันคุ้นๆนะ เฮ้ย obby เก่า ตัวที่เราเคยเล่นมาก่อน ตัวนี้ผมเคยเล่น no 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 โอ้ โอ้ อันนี้ชิวชิวก่อย เฮ้ย ทำไม ไม่จับ โอ้ นี่ทางนี้ โอ้ย อุ้ย เอ้ยยังดี ที่ทางนี้อ่ะฮะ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  อืมเกือบ นี่ฝั่งนี้เฮ้ยเขาเปลี่ยนใหม่แฮะ อุ๊อันนี้ยังเหมือนเดิม อุ๊ แถวตรงนี้ ตรงนี้แหละยาก อืม โอเครู้แล้ว อืม โอ้อุตส่าห์อันนี้แล้ว อ้าวมีคนมาเล่นเกม ไหนดีนะ เฮ้ย เห็นอะไรละ โอ้โนเกือบ โอ้ นี่ตรงนี้ไงโอ้ มันยากอยู่ที่มันจะทำแบบนี้ แย่ โอ้ เนี่ย ไม่ใช่ ก็ไปทางนี้ หาเยี่ยม ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย เฮ้ยได้ทางลัดใหม่แล้ว โอ้โห อืออือ โอ้สามอันยากกัน สามอันยากที่สุดละ เอ้ยเอ้ย เด็ก อย่าอะ แต่ไม่มีทางเป็นไปได้เลยดูแล้ว อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยี่ยม จริงตรงนี้ก็ได้แล้ว easy อุ้ย เอ้ย no หาทางนี้ โอเคโอเค หา หา ขึ้นมาตรงนี้ ง่ายเกิน โอ้ย ง่ายมาก เออ ง่ายเกินคาด รออีกดีกว่า คนผมน่าสายแบบง่ายๆกว่า ฮะ อีกสี่วิ เย่ ทุกคนไปไหนกันหมดอะ รวมอยู่กับเซิร์ฟนี้นี่มารวมอยู่กับใน obby นี้หมดเลยอะ คนดังมาก ขนาดผมยังต้องเล่นเนี่ย รวย โอ้ออกแล้วอุ้ยอันนี้ เป็นลม นี้เจ็ดร้อยครับผม อืมอะไรเนี่ย โอ้โอ้ มาขึ้นใหม่ แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว ฮะ อะไรอ่ะโอเค อ๋อ ไป เยี่ยม ไป เฮ้ย อ่ะได้จังหวะนี้แหละ อ๋อครับ และด้านบนเป็นทางลัดแต่มันโคตรยาก ใช่ อุ้ย เขามีจับเวลาด้วย อุ้ย ปิดกั้นแบบแน่นหนา ครับ ก็ตรงเนี้ย นี่ก็ไม่ได้ เอองั้นเราเล่นแบบปกติแล้วกัน เฮ้ย ได้ละ ต่อไปขึ้นตรงนี้ เนี่ยเราก็ปรับ ฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอ้ไม่มีคนทาง อืมย่า ยืดชะ เย่ เยี่ยม วุชะ อ้าว โอ้โน ตายก่อน มาจนเรามีเงินเจ็ดพันละ เอ้ยยังดี มากลับบ้านไปสร้างต่อกันเลย เนี่ยนะ ทีนี้เรามาเอาเป็นยังไงดี อืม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  เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อน ไว้ทาทีหลัง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนั้นผมจะเอาเป็นอัน บล็อกที่กำลังจะหายไป อ่ะ อืม โอเค อือฮึ เพิ่มเป็นระยะสาม โอ้ โน เดี๋ยว มาตรงนี้ โอเค ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ แป๊บเดียวแล้วมันผมหมด อุตส่าห์ไปฟาร์มมาต้องเจ็ดพันเลยนะ นั่นเหมือนเดิมเขายังไม่ออก เดี๋ยวเงินเราหมดเราก็กลับไปซื้อ อ๋อ หมดแล้ว ไหนแล้วเรามาเล่นกัน เฮ้ยเดี๋ยวลืมทาสี ฮะ เฮ้ยทำไมมันไวจัง อุ้ย อืม ทาต่อทาต่อ อืม โอเค อืม นะก็สมจริงขึ้นมาหน่อย มากับฟาร์มเงินกัน